สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อครับผม พอดีว่าผมก็มาจากบริษัทคูโบต้าเจริญชัยแทรกเตอร์นะครับเนาะสาขาดอนมดแดงครับ ผมก็ชื่อนายอภินันท์สารไทยหรือว่าชื่อเล่นชื่อเอกนะครับเนาะผู้นี้ก็ เฉลิมศักดิ์บุญจันทร์ชื่อเล่นชื่อว่าโดนัทนะครับเนาะผมสองคนก็เป็นช่างบริการประจำอยู่สาขาดอนมดแดงของเฮาเนาะเจริญชัยแทรกเตอร์ ก็แม่นรถไถของคุณ สมพานคำละวีอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผมก็ตามที่ได้โทรมานัดหมายว่า จะเขามาตรวจเช็คตามระยะครั้งที่2หรือว่ารถครบ5 เดือนนะครับเนาะ ก็ตัวนี้ก็ตรวจเช็คฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายหยังนะครับเนาะก็จะใช้เวลา ในการตรวจเช็คอยู่30 นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับตัวนี้ก็รบกวนเวลาจักหน่อยก็ก่อนที่ ผมจะทำการตรวจเช็คเนาะครับเนาะรถไถเฮาก็เดี๋ยว จะรบกวนลูกค้าย่างชมเบิ่งรถ เฮาเนาะครับว่ามีหม่องใดจุดใดเสียหายบุ่มเบี้ยวแตกบ่นะครับเนาะเดี๋ยวรบกวนย่างเบิ่งกับผมด้วยนะครับเด้อ มีหม่องใดเสียหายบ่ก่อนที่ผมสิตรวจเช็คเนาะครับเนาะ พวกมันโค่น ฝาตะแกรงกับปกติ รถก็ช่วงนี้ก็จอดเนาะพ่อเนาะบ่ค่อยได้ใช้งานเนาะครับเนาะ
บ่รถว่างแล้ว
ครับผม ตัวนี้ก็บ่มีจุดใดผิดปกติบ่ครับพ่อ
บ่
ครับก็ปกติเบิดอยู่นะครับเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะ รบกวนเฮาเซ็นเอกสารเนาะครับเนาะคือเอกสารยินยอมคือให้ผมทำการตรวจเช็ครถไถเฮานะครับเนาะรถไถ L40 เฮาเดี๋ยวรบกวนขอเซ็นเอกสารหน่อยนะครับเด้อ
ตัวนี้เป็น ที่ว่าต้องเซ็นอนุมัติก่อนดำเนินการตรวจเช็คด้วยครับเด้อบ่มีหยังดอก เซ็นหม้องนี้ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมเครื่องมือนำนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดกุญแจก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกุญแจไปกับผมก่อนนะครับ ก็จะเริ่มตรวจเช็คให้คือเริ่มจากทางด้านหน้านะครับเนาะเกี่ยวกับพวกบำรุงรักษาพวกน้ำมันของเหลวต่างๆเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมก็จะแนะนำไปนำเลยแต่เดี๋ยวรบกวนโอกาสเข้าเบิ่งนำกันไปเลยนะครับ จุดแรกเนาะครับเนาะตัวนี้ก็จะเป็นที่เฮาต้องตรวจเช็คแล้วก็เบิ่งก่อนเฮาออกเฮ็ดงานทุกมื้อนะครับเนาะก็คือเก่าตามที่ได้มาตรวจเช็คครั้งที่หนึ่งนะครับเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงนะครับเนาะ เวลา เฮาจะออกเฮ็ดงานเฮาก็ต้องตรวจเช็คทำความสะอาดบางทีมีพวกเศษดอกหญ้าหรือว่าเศษไม้ มาติดเฮาก็ต้องทำความสะอาดออกนำนะครับเนาะตัวนี้ก็คือว่าปกตินะครับใช้งานในปกติยังสะอาดอยู่นะครับ สามารถตรวจเช็คเบิ่ง ก่อนออกเฮ็ดงานในมื้อเช้า ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาเนาะครับเนาะน้ำยาหม้อน้ำเนาะครับเนาะก็ ถ้าอันนี้คือปกตินะครับอยู่ในเกียร์มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ขีดบนเนาะครับเนาะ ตามปกติแล้วเขาก็สามารถเติมเพิ่มได้เนี่ยครับโดยใส่น้ำยาหล่อเย็นของคูโบต้าเฮาตัวนี้เฮาก็จังซื้อไว้มาไปเติมเนาะครับเนาะ อายุการใช้งานของน้ำเนาะครับน้ำในหม้อน้ำของเฮาก็ถ้าตามมาตรฐานคือจะอยู่เปลี่ยนทุกๆ2 ปีเนาะครับเนาะคือน้ำยาสีเขียวๆนี่แหละ นะครับน้ำยาหล่อเย็น ก็ขอควรระวังก็คือเก่าครับพ่อยามเครื่องห่อนบ่ให้เปิด ฝาหม้อน้ำเนาะครับเนาะเวลาเขาเช็คเขาก็เช็คเบิ่งตัวนี้คือเช็คเบิ่งขีดเดียวแต่เกิดว่าบ่พอเขาก็เติมเพิ่มได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เปิดได้คือตอนเขาบ่ทันได้ติดเครื่องคือยามมื้อเช้านะครับเนาะ เนี่ยครับตัวนี้จะเป็นของน้ำหม้อน้ำเนาะครับเนาะ ต่อมาก็จะเป็นกรองอากาศ กรองอากาศพ่อก็ได้ทำความสะอาดอยู่เนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าสะอาดดีอยู่เพราะว่ารถเฮาก็บ่ได้ออกเฮ็ดงานก็คือเก่าครับวิธีการทำความสะอาดก็จะมี2ตัวมีตัวในกับตัวนอกตัวนอกกับวิธีการก็คือเป่าทำความสะอาด จากด้านในออกด้านนอกเนาะครับเนาะเป่าทำความสะอาดแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าเฮาเบิ่งจากสายตาเฮาแล้วมันดำ หรือว่ามีเศษฝุ่นหลายเนาะตัวนี้ก็อยากให้ซื้อมาไว้สำรอง เวลาเฮาออกเฮ็ดงานก็จังจะบ่ได้เสียเวลากลับเข้ามาเป่าเนาะครับเนาะเฮาก็เอาไปเปลี่ยนสลับกันตัวในคือกันครับแนมเบิ่งจากสายตาถ้าเฮาแนมเบิ่งจนบ่มีสีฟ้าหรือว่าสีขาวแล้วตัวนี้ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็เอามาเปลี่ยนเอาเลยหรือว่าเอามาสำรองไว้เนาะครับเนาะ ตัวนี้บ่ให้เป่าทำความสะอาดเด้อครับเพราะว่ามันจะเป็นได้เกี่ยวมันจะฉีกขาดเนาะถ้ามันดำก็คือก็ต้องเปลี่ยนออกเลย